ค่ะตอนนี้ก็พาเข้ามาอยู่ในตึกนะคะ ก็เป็นการก่อสร้างร้านของเรานะคะ เพียงแต่ว่า <clears throat> เราก็เจอปัญหาใหญ่ตรงที่ผ่านมาเจ้าของเก่าๆเขาไม่ได้ดูแลตึกเลยนะคะ เขาก็ทำให้พื้นเกิดการเน่านะคะ แล้วก็ผุสึกนะคะ นี่เราก็ <laughs> ต้องมาทำใหม่ทั้งหมด ตอนนี้เรารื้อทั้งหมด 4 พื้น 4 layer นะคะ เพื่อที่จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ แล้วก็ทำพื้นใหม่ทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยของ เราทุกคนนะคะ ที่จะเข้ามาอยู่ในตึกนี้เพื่อทำกิจการ เพราะฉะนั้นก็งานใหญ่เลยทีเดียวเชียว ก็ลุ้นกันต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านที่ตอนแรกมันยังเป็นคาเฟ่นะคะสำหรับขายกาแฟอาหารเช้า ก็จะมีอุปกรณ์อะไรต่างๆมากมายนะคะ ก่อนที่เราจะเห็นภาพพื้นว่างๆนั้นก็คือของทั้งหมดนี่เราต้องรื้อออกหมดเลย ซึ่ง ทั้งแรงกายแรงเงินนี่ก็หนักพอสมควร วันแรกที่ปูกับคิตตี้ปิดตึกนะคะ ก็ดีใจมาก ก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรข้างใน แต่ก็ดีใจค่ะ เป็นตึก2คูหานะคะ ชั้นบนเป็นห้องเช่า ชั้นล่างเป็น retail เป็นร้านไอศครีมกับ MonsoonSiam ของเราที่กำลังก่อสร้างณตอนนี้นะคะ การเติบโตไปอีก step หนึ่งนะคะของ MonsoonSiam ความเจริญก้าวหน้านะคะ จากการยอมรับจากลูกค้าในอเมริกามากมายนะคะ ก็กว่าจะมาถึงวันนี้มันก็ใช้เวลานานหลายปีผ่านทั้งความเนี่ยค่ะทุกข์ใจความเครียดนะคะ ความ เสียใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ มันก็ให้ผลตอบรับที่ดีนะคะ ตอนก่อนหน้านั้นเรามีแค่2มือกับ นะคะ 2มือ2เท้านะคะ 1หัวเราช่วยกันนะคะ ทำร้านนี้นะคะ ร้าน MonsoonSiam ณ ปัจจุบันนี้เราก็เริ่มมาจาก นับหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ ต่อจากนี้ไปนะคะ เรา มีทั้งทีม งานที่ดีนะคะ น้องๆพี่ๆทุกคนที่ทำงานให้กับ MonsoonSiam นะคะ ก็เป็นเกียร์ที่สำคัญมากนะคะ ที่ทำให้เราเติบโตในทุกๆวันนะคะ พร้อมทั้งลูกค้ามากมายที่ให้กำลังใจและคอย support นะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ต้องยินดีมากๆเลยที่แบบมีน้องๆพี่ๆทุกคนช่วยให้กำลังใจดูแลช่วยเหลือทำงานทำให้เรามีความสำเร็จนะคะ ได้รับรางวัลมากมายในทุกๆปีนะคะ เกี่ยวกับอาหารที่อร่อยและการบริการที่ดีนะคะ เราก็จะต้องตั้งใจให้เป็นแบบนี้ต่อไปหรือให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าดูจากความตั้งใจของทุกๆคนนะคะ เขามีความสุขที่จะอยู่กับเราทำงานกับเรา แล้วเราก็ต้องตอบแทนเขาให้ดีนะคะ เป็นพี่เป็นน้องที่ดูแลช่วยเหลือกันนะคะ รู้สึกว่าสิ่งนี้มันสำคัญที่สุดในการอยู่ในอเมริกานะคะ เราก็เป็นคนต่างเมืองเนาะ ไม่ใช่คนที่นี่ เรามาใช้พื้นที่เขาในการเติบโตนะคะ แล้วก็ดูแลครอบครัว ก็เราก็ต้องตอบแทนในสิ่งที่ดีต่อเรา แล้วก็ให้สิ่งดีๆกลับไปกับทุกๆคนนะคะ ต่อจากนี้ไปมอนสูนที่เราจะสร้างขึ้นมานะคะ ก็จะพยายามมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเป็นระยะระยะนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่น่าจะยาวละค่ะ อีกนานเลยกว่าจะสำเร็จ แต่ก็จะพยายามนะคะ ยังไงก็ MonsoonSiam ของเรานะคะ ร้านอาหารไทยในอเมริกากับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เข้ามาแวะเยี่ยมเยียนนะคะ ก็จะเจอทุกคนที่อยู่ในภาพที่เราได้แสดงไปนะคะ ในวิดีโอเหล่านี้ ทุกคนก็จะเยี่ยมมาหามาว่า <laughs> มาไหว้เวียนเหรอเขาเรียกมาหาตลอดนะคะ ก็ยังไงก็แวะมาหามาทักทายกันได้นะคะ แล้วเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยจะมาอัปเดตไหมสิ จะอัปเดตเรื่อยๆ เจอกันค่ะ